สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พาตังตัง พาตังตังมาใส่บาตร เนื่องในวันพ่อแห่งชาตินะคะ ไหนดูดิแล้วก็เข้าเวรด้วย ไหนดูหน้าก่อน หล่อยัง หนูหล่อหรือยัง ไปซื้อกับข้าวก่อนหนูจะกินอะไร เวลาแบบตอนแรกว่าจะเอาร่ำรวยกับกำไรมาสุดท้าย คนที่โดดเข้ากระเป๋า ตัวที่โดดเข้ากระเป๋าตัวแรก นี่เลยไอ้ตัวนี้เลย อยากไปด้วยนี่ตลอดเลย นี่เขาเรียกว่าหมากระเป๋าแท้จริงเลย ขอให้ได้ไป ขอให้ได้ไปอะจึกกึจึกกึจึกกึจึก มาไปทั้งทำยังไงก่อน จึกกึจึกกึจึกกึจึกจึกกึจึกกึจึกกึจึก จะกินอะไรปิ้งตับไหมตับหมู ตับหมู ตับไก่ ไม่ต้อง ขออะไร <sighs> ไป เจอกันที่โรงเรียนนะคะ